หาผลบวก 69 บวก 3 ทำการบวกหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น 9 หลักหน่วยเป็น 3 9 กับ 3 จำนวนใดมากกว่าคะ 9 มากกว่า 9 ไว้ในใจ 3 กลางออกมาชูมา 3 นิ้วนะคะ นับรวมกัน 9 แล้ว 10 11 12 12 ใส่ 2 ทด 1 ทดไว้บนหลัก 10 นะคะ ทำการบวกหลัก 10 หลัก 10 เป็น 6 หลัก 10 ไม่มีตัวบวกนะคะ 6 ทด 1 เป็น 7 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 69 บวก 3 เท่ากับ 72